สวัสดีครับ วันนี้เอาใหม่แล้วกัน พอดีเมื่อกี้มือไปโดนแล้วนะครับ ไม่ค่อยคุ้นการไลฟ์ในเพจเท่าไหร่ครับบางทียังปุ่มต่างๆยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ เอาใหม่แล้วกันครับ พอดีมือไปโดนแล้วมันไปลบวิดีโอที่ไลฟ์เมื่อกี้ เอาใหม่ครับ เริ่มแล้วกันครับ ก็คือ เนื้อหาวันนี้ก็คือตามที่จั่วหัว ในไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับว่า ได้ที่ดินมาก่อนสมรสแต่ออกโฉนดที่ดินภายหลังการสมรสเนี่ยที่ดินนั้นจะเป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรสแน่นอนว่าก่อนจะไป รู้จักว่า เป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรสเนี่ยเรามารู้จักความเป็นตัวตนของคำว่าสินส่วนตัวเป็นตัวตนยังไงนะครับสินสมรสบ่งบอกความเป็นตัวตนอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนว่าความรักที่มันเกิดขึ้นจากคนสองคนนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มจากศูนย์ไปหาร้อยหรือร้อยมาหาศูนย์นั่นแหละครับมันก็คือความรักแต่นิยามความรักเนี่ย ตามแบบฉบับของนักกฎหมายเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตถือเอานิยามความรักโดยศาลฎีกาครับในคดีของเรียกว่าหมอเสริมสาครราชและแพทย์หญิงเจนจิราครับที่ศาลได้วินิจฉัยบางช่วงบางตอนว่าความรักเกิดขึ้นจากใจครับไม่สามารถบังคับกันได้และเมื่อ ไม่รักแล้วไปทำร้ายไปฆ่าเขาเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวครับถือว่าไม่ใช่ความรักครับตัวนี้เป็นบางช่วงบางตอนที่เป็นมุมมองของศาลฎีกาครับ ก็ขออนุญาตหยิบบางช่วงบางตอนมาประกอบเล่าเรื่องแล้วกันทีนี้ เรามาดูครับความเป็นตัวตนของคำว่าสินส่วนตัวสินส่วนตัวคืออะไรครับสินส่วนตัวก็คือตามประมวลกฎหมายและแพ่งและพาณิชย์มาตรา1470ครับมาตรา1471เขาบอกว่าสินส่วนตัวได้แก่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอยู่ก่อนสมรส2ครับเครื่องใช้สอยส่วนตัว3ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรส แต่การได้มานั้นได้มาโดยการรับมรดกหรือการให้โดยเสน่หา นี่คือความเป็นตัวตนของสินส่วนตัว ทีนี้เรามาดูสินสมรสตามมาตรา1474ครับเรามาดูสินสมรสตามมาตรา1474นะครับก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นานเท่าไหร่ครับบางทีมันอาจจะแข็งๆไว้บ้างนะครับก็ขออภัยนะครับ สินสมรสคืออะไรเขาบอกว่า1ที่ คู่สมรสได้มาระหว่างสมรส2ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรสโดยพินัยกรรมหรือโดยการให้เป็นหนังสือหรือหนังสือยกให้ระบุว่าเป็นสินสมรสแล้วก็3ครับที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัว และในกรณีถ้ายังสงสัยว่าทรัพย์สินตรงนี้มันเป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรสนะก็ให้ถือว่าเป็นให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสินสมรสว่าอย่างนั้นครับผมไม่ได้ว่าเขาว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องเรียกว่า เชื่อคนเขียนตำรานะครับ เพราะกฎหมายเชื่อคนเขียนกฎหมายครับกฎหมายเขียนมาอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ เนื้อหาที่ผมจะนำมาเล่าเรื่องเนี่ยก็คือตามคำพิพากษาศาลฎีกาครับผมไม่ได้ไปคิดเองเออเองคิดขึ้นมาเองลอยๆครับอ้างอิงจากคำพิพากษาศาลฎีกา 2851/61 ซึ่งแน่นอนว่าผ่านคราบน้ำตาผ่านรอยยิ้มผ่านเสียงหัวเราะ ต่างๆนะสู้กันในโรงในศาลกันมาพอสมควรและ นำมาเป็นตัวอย่างเป็นบรรทัดฐานของคดีในโรงในศาลได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ ทีนี้ผมจะสรุปเป็นไทม์ไลน์สั้นๆนะครับไทม์ไลน์สั้นๆนะตามคำพิพากษานี้ประมาณ 3-4 ไทม์ไลน์นะครับ ไทม์ไลน์ที่1รายละเอียดก็คือ เจ้าของที่ดินเนี่ยนะครับได้รับการยกที่ดินดังกล่าวให้ จากบิดามารดานะและมีชื่อเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวครับพูดง่ายๆได้ที่ดินมาโดยบิดามารดาพ่อแม่ยกให้นะมาก่อนสมรสนะ ต่อมาผู้ตายไทม์ไลน์ที่2ครับผู้ตายครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินเนี่ยเขาบอกว่ามากกว่า40กว่าปีครับซึ่งเป็นเวลาก่อนที่ผู้ตายเนี่ยจะจดทะเบียนสมรสนะที่ดินจึงเป็นทรัพย์สินที่ดินจึงเป็นทรัพย์สิน ที่มีอยู่ก่อนสมรส จึงเป็นสินส่วนตัวตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์1471วงเล็บ1นะครับ ไทม์ไลน์ที่3เขาบอกว่าแม้ต่อมา ทางสำนักงานที่ดินทางเจ้าพนักงานที่ดินจะได้มีการออกโฉนดที่ดินให้แก่ เจ้าของที่ก็ตามให้แก่เจ้าของที่สมมุติว่าเป็นนายกแล้วกันก็ตามนะครับ แต่เป็นการซึ่งเป็นการออกให้ภายหลังที่มีการจดทะเบียนสมรส แต่ศาลฎีกาเขามองว่า แม้จะเจ้าพนักงานที่ดินออกให้ภายหลังจดทะเบียนสมรส แล้วก็ตามแต่ ก็ไม่มีผลทำให้ที่ดินซึ่งเป็นสินส่วนตัวย้ำนะครับว่าวรรคนี้ แพงมากครับ คำนี้เนื้อหาแพงมากเขาบอกว่านะครับ แม้ภายหลังเจ้าพนักงานที่ดินจะมีการออกโฉนดให้ภายหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้วก็ไม่มีผลทำให้ที่ดินซึ่งเป็นสินส่วนตัว กลับกลายเป็น สินสมรสได้นะครับย้ำนะครับว่าที่ดินซึ่งเป็นสินส่วนตัวนะไม่ได้ทำให้กลับกลายเป็นสินสมรสได้นะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสินส่วนตัวผู้ตายก็มีสิทธิ์ที่จะทำพินัยกรรม ยกที่ดินให้แก่ คนที่เขาอยากให้ได้นะนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระตามคำพิพากษานี้เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยครับเลยหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับไลน์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ